ครับวันนี้1 มกราคม 68ครับวันนี้ได้มีคำสั่งเลื่อนยศจากจ่าสิบตำรวจเป็นดาบตำรวจครับวันนี้เลยพามาดูวิธีการเปลี่ยนจากจ่าสิบตำรวจเป็นดาบตำรวจครับนี่ เราก็ใช้เครื่องหมายดาบตำรวจนะครับมาเทียบกับอินทนูของเราก่อนนะครับก่อนที่จะใช้เข็มนำไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะติดยศเข้าไปนะครับเพราะว่าเราต้องทะลวงให้มัน มีความกว้างสำหรับฐานยึด หมุดนะครับ ตัวแรกเสร็จไปแล้วก็จะทะลวงตัวที่2ครับต้องใช้เข็มก่อนครับเราจะเอาแกนแทงเข้าไปเลยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะแน่นมากนะครับนี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็จะขันน็อตยึดนะครับเพื่อไม่ให้อินทนูของเราหลุดนะครับหรือว่า ตกหล่นเสียหายนะครับ นี่ครับขั้นตอนการ ติดยศดาบตำรวจนะครับ1 มกราคม 68นะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ
หลังจากฝั่งขวาเสร็จเราก็จะมาแกะอินทนูฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับแกะเอายศจ่าออกก่อนนะครับ นี่ ยศจ่าครับติดมาประมาณ3 ปีแล้วครับ นี่ยศจ่า ต่อไปเราก็จะเอา ยศดาบเรามา เทียบเข้าไปก่อนนะครับการระยะห่างให้เท่ากันนะครับ เราจะใช้เข็มนะครับ ทะลวงเข้าไปก่อนนะครับให้รูมันใหญ่แล้วก็ เราก็จะใช้ตัวแกนกดเข้าไปนะครับ เราจะแทงเข้าไปตรงๆไม่ได้นะเพราะว่ามันจะแน่นมากนะครับ อีกรูนึงเราก็จะเล็งความ ระยะห่างซ้ายขวาให้ดีก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เข็มนะครับทะลวงเข้าไปก่อนนะครับ นี่ ครั้งแรกมันจะติดขัดนิดนึงนะครับหลังจากที่เราใช้ไปสักพักเราก็จะมีรูของเดิมครับเวลาเราติดเครื่องหมายรอบหน้าเรามันจะติดง่ายกว่า ครั้งแรกนะครับ แล้วเราจะขันน็อตบังคับไว้นะครับ ประกอบเข้ากับอินทนู เราจะลองแขวนให้ดูนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ ยศดาบตำรวจครับ